นะครับขณะนี้ผมอยู่บนเรือที่จะเดินทางไปสู่เกาะกำเดินทางไปสู่เกาะแห่งหนึ่งที่เป็นศูนย์บำบัดยาเสพติด
เรื่องยาเสพติดเนี่ยคือเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วที่เรารู้กันแต่ว่าคนที่ติดยาเนี่ยเราต้องดูแลเขาอะเราต้องดูแลเขาถึงแม้ว่าไม่ใช่ลูกหลานเราก็ตามเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นภัยกับเราถึงแม้ว่ามันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเราแต่ยังอยู่ในจังหวัดเราหรือประเทศเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามช่วยให้มันหมดไปจาก บ้านเราเมืองเรา
แรงบันดาลใจอาจารย์คืออะไรฮะในการทำศูนย์บำบัดยาเสพติดที่อยู่ในเกาะแห่งนี้เลยฮะ
คือ เบื้องต้นไม่ได้ คาดการมาก่อนว่าจะทำอย่างนี้ แต่อันสืบเนื่องมาจากมีผู้ปกครอง มาขอช่วยให้รับลูกที่ติดยาเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นก็ไม่คิดจะรับหรอกแต่ด้วยกับการที่สงสารเพราะเห็น
อืม
ผู้ที่พามาผู้ที่เป็นแม่เนี่ยเขาเขาร้องไห้และเขาระบายถึงความ เดือดร้อนต่างๆให้ฟังเนี่ยก็เกิดสงสาร
อืม
ทีนี้ก็ ก็ไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือไม่แค่ความรู้สึกอย่างเดียวว่าจะช่วยเหลือเขาเท่านั้นเอง
อืม
อันดับแรกนี่คือไม่ได้คิดจะจะตั้งใจจะทำแต่ว่าแค่สงสารผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแม่เนี่ย
อ๋อครับ
พอสงสารเขาก็รับให้ แต่ในความรู้สึกว่าคงจะอยู่ได้ไม่นานแต่ว่าเราแค่ดูแล สักสักระยะหนึ่งเผื่อว่าจะได้
อืม
ผลสุดท้ายหลังจากที่คนคนนี้เนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงและแม่คนนี้ก็ดีใจผมก็เลย เปิดโอกาสว่าถ้าลูกหลานใครก็ตามที่อยู่ในเกาะนี้เนี่ยให้มาอยู่ที่นี่แบบฟรีๆเลย
อืม
ผมไม่อ่าไม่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 ต้องคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆมาอยู่กับผมฟรีๆจนกระทั่งหาย
ครับ
ครับ
คือผมต้องเรียนให้กับท่านผู้ชมได้เข้าใจว่านี่เป็นเกาะนะฮะและเกาะบนเกาะแห่งนี้จะมีอยู่สามหมู่บ้าน
ครับ
แล้วด้วยธรรมชาติเนี่ยเวลามีการบำบัดยาเสพติดคนที่ติดยาเนี่ยประชาชนโดยทั่วไปก็จะ หวาดระแวงนะแต่สุดท้ายก็ทำความเข้าใจแล้วอยู่ด้วยกันได้อย่างโอเคอย่างมีความสุขนะฮะ
ครับ ครับครับ ครับ
อืม แล้ว จุดที่ใช้ในการบำบัดเนี่ยเราใช้ ใช้พลังส่วนไหนในการบำบัด
ก็เดิมมันเป็นสถาบันปนสอนศาสนา
ครับ ครับ
ซึ่งในศาสนามีการอบรมเรื่องจริยธรรมเรื่องคุณธรรมทีนี้เราเอาเรื่องนี้สอนอยู่เพราะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นสถานบำบัด
อืม อ๋อ
คือมันเราไม่ได้เปลี่ยนระบบ
ครับ
เรายังใช้หลักสูตรเดิมๆอยู่เรายังสอนแบบเดิมๆคุณธรรมจริยธรรมนี่แหละ
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นคนพุทธก็คุณคุณธรรมจริยธรรมเหมือนกับอิสลามเหมือนกันเลย
ครับ
คือผม ได้ไปยุ่งกับยาเสพติดตอนนั้นก็ อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วครับ จนในที่สุด ผมก็ต้อง ต้องต้องโดนติดคุกตอนอยู่ในคุกผมว่าไหนๆเราก็ติดคุกแล้วก็ทำยังไงได้ หาอะไรก็ได้ที่ให้มันมีประโยชน์มากที่สุดไหนๆเราเสียเวลาไปแล้วล่ะเราทำอะไรไม่ได้แล้วจนออกมาจาก เรือนจำ นอนที่บ้านคืนนึงแล้วก็ตอนเช้าก็มานี่เลย
แรงบันดาลใจอะไรฮะที่มาที่นี่
ผม
ในใจมันรู้สึกไงที่ที่อยากมาที่นี่
มัน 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 อิ่มแล้วครับมันอิ่มตัวแล้วครับมันมันพอแล้ว นั่นแหละหลังจากที่มาอยู่ตรงนี้ ก็ได้กับแรงกำลังใจจากบาบอและก็สถานที่ตรงนี้เป็นที่ให้โอกาสเราได้ฝึกฝนได้เราเอาประสบการณ์ของของตัวเองที่เจอมาเนี่ยไปพูดหลังจากที่ว่าได้บาบอได้อบรมได้สั่งสอนแล้วได้ ชี้นำแล้วก็ก็ไป ขยายความต่อให้กับคนอื่นอีกที่เข้ามาคนแล้วคนเล่า หวังว่าเมล็ดพันธุ์นี้จะกลับไป เจริญงอกงามกับแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน
คือผมต้องขอขอบคุณท่านท่านผู้จัดการนะฮะและขอบคุณบางนะฮะที่ให้พวกเราได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมเยียนและได้รับการเรียนรู้ สิ่งที่เราได้รับทราบที่ท่านผู้จัดการแล้วก็บางและทีมงาน ได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์บำบัด ยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ที่ไม่ไม่มีใครคิดนะฮะ และเป็นศูนย์ที่ทำโดยถือว่าเป็นเรื่องของมูลนิธิที่ทำโดยที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไรใดๆแต่เป็นการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือปัญหาประเทศชาติ ผมมาให้กำลังใจนะฮะแล้วจะมาเรียนรู้แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งในนามพวกเราเองของพรรคไทยภักดีถือว่าผมมาให้กำลังใจคนดี คนที่ทำงานเพื่อแผ่นดินในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกันในแต่ละมิติแต่อย่างน้อยที่นี่ก็คือศูนย์บำบัดยาเสพติดที่ใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศที่หลายคนคิดไม่ถึงฮะแล้วผมเชื่อว่ามูลนิธิแห่งนี้จะมีส่วนช่วยในการดูแลลูกหลานประชาชนครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี